ดีด้วยครับ อ่ะ ตอนนี้เราจะมา unbox หูฟังตัวใหม่ของผมกันนะครับ อืม จากกากๆแบบนี้ครับ มาเป็นตัวนี้ มาใกล้หน่อย อ่า อ่ะ เริ่มแกะกันเลย นี่ ข้างในก็จะมีแผ่น เป็น บีบอย แรปโย ก็โชว์นิ้วล็อก มาถึงเปิดงานแล้วครับพี่น้อง อ่า โอ้โห นี่ อ่ะ นะครับ เพิ่งแกะกล่องสดๆร้อน ไปห้างมา นี่ นะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ แคสเกม อ่า วอลเวิลอะไรนี่แหละ เดี๋ยว ชื่อเกมเขาใส่เกมอะไรวะ ลองใส่ดูอันนี้ อ่า แล้วก็ โอ้ มีไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีไมค์อยู่ด้วยอ่ะ <coughs> นี่ก็เป็นตัวเร่งเสียง แล้วผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ด้วย ตาของเขาก็คือ เอ่อ ไปลองซื้อกันได้ครับ ตาแบบนี้เลย นะ เก็บตัว unbox ก่อน อ๋อ หล่อเบยอ่ะ โอ้ยเหนียวอ่ะ อ่า เก็บเข้าไป เก็บไป ไอ้กาก เข้ากล่อง
Walk little walk, small talk, big talks. Gonna tell 'em all just what I want. That street, two streets, I see you and me hanging on the empty swings.
ก็ ขอจบคลิปไว้เพียง
Count high, low, don't worry, my eyes are closed.
สวัสดีครับ
I'm a Superman and it's my show.